อ่ะวันนี้มาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ แห่งวงการคนละครึ่งนะครับผม ไอ้เงินที่เหลือเนี่ยครับผมอย่างเนี้ย เจ้าเนี้ยเหลือร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยครับที่เขาใช้ไม่ทันเขาใช้ไม่หมดแล้วครับผมคือว่ามันมันหมดเขตก่อนเนี่ย พวกคุณเอาเงินไปทำอะไรครับผม ตรวจสอบพวกคุณได้ตรงไหน เออ อยากรู้ว่าพวกคุณจะตรวจสอบอย่างไรเอาเงินที่เหลือไปทำอะไร แจ้งให้ประชาชนรู้เรื่องด้วยนะครับผมอยากรู้จริงๆครับผม อันเนี้ย เจ้าเนี้ยเหลือร้อยอะไรนะร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยคือเขาใช้ไม่ทันนะผม คือใช้ไม่ทันแล้ว หมดเขตวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองพศหกสี่นะครับผม คือเขาใช้ไม่ทันแล้วนะครับผมเนี่ย เงินที่เหลือพวกท่านเอาไปทำอะไรครับ เอาไปตรงไหน แล้วให้ประชาชนตรวจสอบได้อย่างไรหรือว่า ใครจะมีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบตรงนี้ว่าเงินที่เหลือทั้งหมดนี่รัฐบาลจะเอาไปทำอะไรจะเอาไปกินหรือจะเอาไปใช้หรือจะเอาไปทำอะไรต่อ หรือว่ายึดไปแล้วหายจ้อยหรือยังไงก็ลองอธิบายนะครับผมอธิบายให้เข้าใจเลยนะครับ คืออยากรู้ครับผมแค่ความอยากรู้ของคนคนหนึ่งผมก็คนบ้านนอกธรรมดาครับผมจบแค่ป สี่ ป หกครับผมไม่มีอะไรแต่อยากรู้จริงๆครับผมว่า พวกท่านจะเอาเงินตรงนี้ที่เหลือเนี่ย ไปทำอะไรกันต่อ มีนโยบายอะไรมีโครงการอะไรต่อหรือว่าเงินจะหายไปจ้อยโดยที่ว่าไม่รู้ตัวเลยว่าเอ้ยเงินมันหายไปได้ยังไงอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ถูกนะครับผมต้องแจ้งให้ประชาชนรู้ด้วยนะครับแจ้งให้คนของประเทศ รู้ด้วยนะครับตั้งสามสิบล้านคนนะครับที่มาใช้สิทธิ์นี้นะครับผมที่ยังเหลือบางคนเหลือเป็นพันก็มีเหลือห้าร้อยเหลือแล้วโอ้หลายร้อยก็มีครับผม ให้เหลือคนละบาทนี่ก็ตกก็ สามสิบล้านคนก็สามสิบล้านบาทแล้วครับผมแล้วทีนี้ถ้าเหลือเป็นคนละร้อยอย่างเงี้ยคนละร้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหลือร้อย ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเงี้ยโอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่ คิดเอานะครับผม มันกลับไปเท่าไหร่แล้วเงินตรงนี้พวกท่านจะเอาไปทำอะไรกันต่อ แจ้งให้ประชาชนทราบด้วยนะครับผมคนละครึ่งของท่านมันมีความหมายนะ ถ้าเกิดเอาไปช่วยคนยากคนจนนี่ไปช่วยที่สิ่งทุกอย่างนี่ได้เยอะนะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะ อย่างร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยคุณคิดดูเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าเกิดไปคูณสองหรือไม่ต้องคูณสองก็ได้ แค่เอาแค่หนึ่งเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทต่อคนเนี่ย จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับผม ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทล้านถ้าล้านคนก็ร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านแล้ว เผอิญว่ามันสามสิบล้านคนน่ะเป็นเงินเท่าไหร่ครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับตรวจสอบด้วยนะครับผมองค์การอะไรที่มีความยุติธรรมอ่ะตรวจสอบด้วยให้ประชาชนด้วยให้ประชาชนรับรู้ด้วยว่าเงินตรงนี้พวกท่าน จะเอาไปทำอะไร ครับผมที่เหลือจะเอาไปทำอะไรกัน ตรวจสอบด้วยนะครับตรวจสอบด้วยนะครับขอให้ ทุก คนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องตรงนี้เข้ามาตรวจสอบให้ดีครับผมอย่าเป็นการทุจริตเลยเพราะประเทศชาติทุกวันนี้มันล่มจม เจ๊งบงกันเป็นแถวแล้วครับผมไม่มีใครได้ดีหรอกครับผมมีแต่คนแย่ลงแย่ลงนะครับผม ขอให้ตรวจสอบจริงๆจังนะครับ ฝากถึงฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลนะครับ ช่วยตรวจสอบด้วย ท่านทุกท่านมีอำนาจช่วยตรวจสอบตรงนี้ด้วยสวัสดีครับผม คลิปนี้ให้ดูแค่นี้นะครับผมผมอยากทราบว่าเงินโครงการคนละครึ่งที่เหลือของประชาชนที่ใช้ไม่หมดเนี่ย คุณมีนโยบายจะเอาไปทำอะไรต่อสวัสดีครับ